ทีนี้ต่อไปนะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในกาลก่อนในภพก่อนในกำเนิดก่อน ได้นำความสุขมาให้แก่ชนเป็นอันมากเรียกว่าแสวงหาความสุขให้คนทั่วไป บรรเทาความหวาดกลัวและความสะดุ้งคือเกิดเหตุการณ์ร้ายทำให้คนหวาดกลัวหวาดสะดุ้งหวาดเสียวเนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านก็จะป้องกันพวกเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเกิดอย่างนี้ขึ้นเช่นหวาดสะดุ้งเพราะสัตว์ร้ายหวาดเสียวหวาดกลัวเพราะ พวกโจรพวกผู้ร้ายเป็นต้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ก็จะคอยป้องกันในเรื่องนี้เป็นอย่างดี จัดการป้องกันรักษาคุ้มครองอย่างเป็นธรรม เรียกว่ารักษาคนอย่างดีเลยและให้ไทยทาน ให้ทานพร้อมด้วยวัตถุอันเป็นบริวาร คือถ้าจะให้ทานก็ให้แบบมีบริวารว่างั้นเถอะ ซึ่งตรงนี้ท่านอธิบายว่า ท่านได้ให้ทานพร้อมวัตถุบริวารก็คือให้วัตถุทาน10อย่างมีข้าวและน้ำเป็นต้น อธิบายว่าคำว่าข้าวได้แก่ข้าวยาคูข้าวยาคูก็คือข้าวต้มเป็นต้นนะอธิบายว่า เมื่อจะให้ข้าวยาคูนั้นไม่ได้วางไว้ที่ประตูแล้วให้นะไม่ใช่ไปวางไว้โน่นอยู่โน่นไปเอากันแล้วกัน ไม่ทำอย่างนั้น ได้โปรยด้วยข้าวตอก ดอกไม้เอาไว้ในที่ฉาบทาด้วยของเขียวภายในนิเวศ ปูอาสนะผูกเพดานกระทำสักการะด้วยของหอมและธูปเป็นต้น นิมนต์ภิกษุสงฆ์ให้นั่งแล้วถวายข้าวยาคู อันหนึ่งเมื่อจะถวายข้าวยาคูก็ได้ถวายพร้อมกับด้วย คล้ายๆกับว่า ข้าวต้มไม่อย่างเดียวนะก็มีพวกกับ เมื่อเสร็จการดื่มข้าวยาคูก็ได้ชำระเท้าเอาน้ำมันทาถวายของเคี้ยวหลายๆอย่างมากอย่าง ในที่สุดก็ได้ถวายโภชนะอันประณีตมีสูปะและพยัญชนะหลายอย่างก็คือถวายข้าวและกับข้าวหลายชนิด เมื่อจะถวายเครื่องดื่มก็ได้ถวายเครื่องดื่ม8อย่างมีอัมพปานะเป็นต้นอัมพะแปลว่า มะม่วงอ๋อโยมไม่เก่ง ปานะแปลว่าน้ำดื่มกา น้ำดื่มที่ทำมาจากมะม่วง ครั้นถวายข้าวยาคูนั้นแล้ว ก็คือ ถวายข้าว ถวายน้ำหลังจากถวายน้ำก็จะถวายผ้า ถวายผ้าก็ไม่ได้ถวายผ้าล้วนๆเท่านั้น แต่ถวายผ้าอันเพียงพอมีชั้นเดียวและสองชั้นเป็นต้น ไม่ถวายผ้าอย่างเดียวได้ถวายเข็มบ้าง ด้ายบ้างกรอด้ายบ้างก็คือหลอดด้าย ในที่ที่ทำการเย็บบ้าง ได้ถวายอาสนะข้าวยาคูน้ำมันทาเท้าน้ำมันทาหลังเครื่องย้อมใบไม้ต่างชนิดรางย้อมผ้าโดยที่สุดสีย้อมจีวรบ้างกัปปิยการกบ้างอันพระโพธิสัตว์เวลาจะให้ทานเนี่ยจะมีบริวารให้ คือเราลองฟังดูนะว่าพระโพธิสัตว์ท่านทำบุญยังไงของท่านเราก็จะได้ฟังเผื่อตรงไหนเราประยุกต์ทำได้เราก็ทำทำไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน บทว่ายานคือรองเท้านะถ้าสมณพราหมณ์ก็คือให้รองเท้า แม้เมื่อถวายรองเท้านั้นก็ได้ถวายถุงใส่รองเท้าไม้แขวนรองเท้า น้ำมันทารองเท้าและ ทานวัตถุมีข้าวเป็นต้นดังกล่าวแล้วในหนหลังคือจะตัดทำบุญถวายรองเท้าก็ไม่เอารองเท้าไปถวายโดดๆไม่ใช่อย่างนั้นก็มีงานเลี้ยงงานอะไรอย่างอื่นๆด้วย ได้ทำให้เป็นบริวารของรองเท้านั่นแหละถวายรองเท้าจริงแต่บริวารของรองเท้ามีหลายอย่างจะถวายผ้าจริงแต่บริวารของผ้ามีอีกหลายชนิดจะถวายอาหารชุดนี้ปุ๊บก็มีบริวารอย่างอื่นอีก ทำไมท่านคิดให้ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องฝึกสมาทานมีโอกาสเราจะทำอย่างนี้บ้าง แม้เมื่อถวายดอกไม้ก็ไม่ได้ถวายดอกไม้ล้วนๆเหมือนกัน ได้เคล้าดอกไม้นั้นด้วยของหอมแล้วก็ถวายสิ่งทั้งสี่อย่างเหล่านี้ในภายหลังกระทำให้เป็นบริวารของดอกไม้นั้นคือถ้าหากว่าจะถวายดอกไม้ก็มีข้าวมีเครื่องดื่มมีผ้ามีรองเท้าด้วยเป็นบริวารของดอกไม้ แม้เมื่อจะถวายของหอมเพื่อบูชาต้นโพเจดีย์อาสนะเจดีย์อาสนะและคัมภีร์เป็นต้น และเพื่อรมเรือนเจดีย์ ก็ไม่ได้ถวายของหอมล้วนทีเดียว ก็ได้ถวายสิ่งห้าสิ่งเหล่านี้ในภายหลังพร้อมด้วยเครื่องบดเครื่องฝนและภาชนะสำหรับใช้ก็ถวายอย่างอื่นๆด้วยนั่นแหละเพื่อเป็นบริวารของของหอม แม้เมื่อจะถวายเครื่องลูบไล้มีหรดาลมโนศิลาฉาดเป็นต้นก็ไม่ได้ถวายเครื่องลูบไล้ล้วนๆทีเดียว ได้ถวายสิ่งหกอย่างเหล่านี้ในภายหลังพร้อมกับภาชนะใส่เครื่องลูบไล้ให้เป็นบริวารของเครื่องลูบไล้นั้นก็คือถวายตั้งแต่ข้าวเรียกว่าถวายอันนี้จริงแต่ก็เอาอันอื่นมาเป็นบริวารอีก บทว่าที่นอน ก็คือเตียงตั่ง แม้เมื่อจะถวายเตียงและตั่งนั้นก็ไม่ได้ถวายเตียงและตั่งล้วนทีเดียว คำว่าถวายนี่แปลว่าให้นะไม่ได้แปลว่ายกประเคนนะแต่ถวายก็คือมันเป็นสำนวนที่กล่าวกับ พระเป็นต้นแต่ที่จริงก็คือการให้นั่นแหละ ให้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้กล่าวว่าใครแต่ท่านยกตัวอย่างพระภิกษุขึ้นมา ขณะเดียวกันก็คือคนอื่นก็ลักษณะเดียวกัน ให้แม้ที่สุดกระดานและไม้ชำระพร้อมทั้งผ้าโกเชาผ้ากำพล เครื่องลาดและขาเตียงกระทำเจ็ดสิ่งในภายหลังให้เป็นบริวารของเตียงนั้นนะก็คือถวายเตียงก็จริงนั่นแหละแต่ก็เลี้ยงข้าวตั้งแต่ข้าวเป็นต้นมาอีก แม้เมื่อจะให้ที่อยู่ ก็ไม่ได้ให้เพียงเรือนเท่านั้นคือว่าให้กุฏิถวายกุฏิถวายศาลาอะไรเป็นต้นนี้ก็ได้กระทำเตียงและตั่งที่ตกแต่งเป็นอย่างดี และไม่ให้แต่อาคารนะให้เฟอร์นิเจอร์ด้วยเหมือนกันประดับด้วยมาลากรรมและลดากรรม มาลาก็ดอกไม้ละดาไม่รู้อะไรละดาแปลว่าอะไรคะ ดอกไม้เขาบอกว่ามาลากรรมและละดากรรม แล้วถวายสิ่ง8อย่างเหล่านี้ในภายหลังกระทำให้เป็นบริวารของ ที่อยู่นั้น บทว่าประทีป คือน้ำมันประทีปอธิบายว่าเมื่อจะถวายน้ำมันประทีปไม่ได้ถวายน้ำมันล้วนเท่านั้นด้วยคำว่าท่านทั้งหลายจงยังประทีปให้สว่างด้วยน้ำมันนี้ณเนินเจดีย์เนินโพโรงฟังธรรมเรือนอาศัยที่บอกคัมภีร์ แล้วก็ได้ถวาย9สิ่งเหล่านี้ในภายหลังพร้อมด้วยไส้ตะเกียงหม้อดินเล็กๆและภาชนะใส่น้ำมันเป็นต้นทำให้เป็นบริวารของน้ำมันประทีปนั่นเองคล้ายๆกับถวายหลอดไฟก็ถวายค่าไฟด้วยนะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะก็คือไม่ได้โดดๆโอ้นี้จะถวายอันนี้สมมตินะให้หนังสือเอ้ายกหนังสือให้ไม่ให้ดินสออะไรไม่ใช่อย่างนั้นก็คือให้ในเรื่องนั้นๆก็ให้เป็นชุดๆไป เขาเรียกว่าท่านเวลาจะให้ทานก็ให้พร้อมด้วยบริวาร อันนี้สงอย่างนี้จะได้ยังไงตถาคตนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ คือพระองค์เองนะพระองค์ทำกรรมแล้วกรรมอันนั้นก็ให้ผลแก่พระองค์ เพราะกรรมนั้นอันตนสั่งสมพอกพูนไพบูลย์ไว้ตถาคตก็ครอบงำเทวดาทั้งหลายในเทวโลกด้วย ฐานะ10ฐานะ10ก็คือเหตุ10อย่างมีอายุวรรณะสุขยศและอธิบดีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตายจากสวรรค์โอ้สวรรค์ก็ไม่เที่ยงนะ ครั้นจุติจากสวรรค์นั้นแล้ว มาถึงความเป็นอย่างนี้ย่อมได้มหาปุริสลักษณะนี้คือ ผลของการทำบุญพร้อมทั้งบริวารและแสวงหาความสุขให้มหาชนเนี่ยนะ คือ ได้ฝ่าเท้าทั้งสองมีจักรเกิดแผ่นฝ่าเท้ามีจักรอะคล้ายๆกับมีล้อมีซี่กำพันหนึ่งมีกงมีดุมบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวงมีระหว่างอันกุศลกรรม แบ่งเป็นอันดี กรรมเนี่ยแบ่งให้ท่านเรียบร้อยหมด พระมหาบุรุษนั้นถึงพร้อมด้วยลักษณะนั้นถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาก็จะได้รับผลพิเศษขึ้นมาอีกนิมิตอันนั้นทำให้ฝ่าเท้านี่มีจักรใช่ไหมมีรอยจักรอยู่ในนั้น เสร็จแล้วผลพิเศษอีกถ้าเป็นพระราชาจะเป็นผู้มีบริวารมาก คือมีบริวารเป็นพราหมณ์ เป็นคฤหบดีเป็นชาวนิคมชาวชนบทโหราจารย์มหาอมาตย์กองทหารนายประตูอมาตย์บริษัทเป็นเจ้าเป็นเศรษฐีเป็นกุมาร นะก็คือพวกบริวาร แปลง่ายๆก็คือถ้าเป็นในหลวงก็ประชาชนเยอะแยะ ถามว่า ถ้ามหาบุรุษนั้นออกผนวดจะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลกเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้รับผลอะไร มีผลอะไรพิเศษไหมนอกจากฝ่าเท้าที่ว่าไอ้กุศลที่ทำแล้วมีของอย่างอื่นเป็นบริวาร ตอบว่าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลคือมีบริวารมาก มีบริวารเป็นภิกษุเป็นภิกษุณีเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นอสูรเป็นนาคและเป็นคนธรรพ์โอ้เนาะเรายังมาสมัครเป็นบริวารท่านเลยท่านจะรับหรือเปล่า เราก็ยังมาสมัครเป็นลูกศิษย์ท่านเลยนะแต่เมื่อไหร่จะได้เป็นลูกศิษย์แท้ก็ไม่รู้ คือเป็นแท้นี่เป็นขนาดไหน เป็นสาวกแท้ๆของท่านก็ต่อเมื่อเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีตอนนี้โอ้เราได้เป็น ห่างๆก็ยังดีนะ 2,000 กว่าปีก็ไม่ห่างเท่าไหร่เนาะ ก็ดีกว่ารอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ไม่รู้กี่แสนปีก็ไม่รู้องค์นี้ห่างสมมตินะถ้าคิดถึงองค์ใหม่ปุ๊บ โอ้แผ่นดินหนา เป็นสิบสิบกิโลเมตรอ่ะพระศรีอานจึงจะมาตรัสรู้ยุคคนมีอายุ 80,000 ปี 2,000 กว่าปีก็ไม่ห่างนะทีแรกก็แม้เรานี่บุญน้อยเหลือเกินเกิดห่างพระพุทธเจ้านะ 2,000 กว่าปีนะ ทำกรรมทำเวรอะไรมาไม่รู้น้อยอกน้อยใจจะรอองค์ใหม่อู้ยาวนานองค์นี้ก็ไม่นานเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายก็ได้กล่าวคาถาประพันธ์ไว้ว่า พระมหาบุรุษเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนๆนำความสุขมาให้แก่ชนเป็นอันมาก บรรเทาภัยคือความหวาดกลัวและความหวาดสะดุ้ง ขวนขวายในการคุ้มครองและป้องกัน ก็คือทำบุญประเภทนี้นะช่วยป้องกันยอมก็ฟังไหมป้องกันใครบ้าง เรียกว่าให้ความปลอดภัยให้ความสบายใจแก่คนทั่วไปนะ เรียกว่าไปช่วยสงเคราะห์เขาอ่ะ เพราะกรรมนั้นพระมหาบุรุษจึงหลีกไปสู่ไตรทิพย์เสวยความสุขและสมบัติ เป็นที่เพลิดเพลินยินดีครั้นจุติจากทิพย์แล้วเวียนมาโลกนี้ย่อมได้ลายจักรทั้งหลายมีซี่กำพันหนึ่งมีกงมีดุมโดยรอบที่ฝ่าพระบาททั้งสองนะฝ่าเท้าเสมอด้วยนะยังมีรอยจักรอยู่ด้วยอ่ะในฝ่าเท้า พวกพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะมาประชุมกันแล้ว เห็นพระราชกุมารมีบุญยลักษณะเป็นร้อยๆก็คือพระโพธิสัตว์นี้ประกอบด้วยลักษณะประกอบด้วยบุญเป็นร้อยๆอ่ะที่ท่านทำมาเนี่ยไม่ใช่ทำบุญมาอันเดียวมาตกแต่งร่างกายอันนั้นนะเขาว่าบุญชาติโน้นมาแต่งเรื่องนี้บุญชาติโน้นมาแต่งเรื่องนี้นะคล้ายๆกับ ถ้าประกอบรถคันหนึ่งก็โอ้โหอะไรเนี่ยไม่รู้สั่งมากี่บริษัทไม่รู้นะเพื่อที่จะมาประกอบเป็นรถคันหนึ่งในร่างกายของเราเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าบุญไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติมาแต่งเป็นของเราขนาดเนี่ยคิดดูนะบอกว่าตานี้มาจากกรรมอย่างหนึ่ง หูก็มาจากกรรมอย่างหนึ่ง จมูกก็มาจากกรรมอีกอย่างหนึ่งลิ้นก็มาจากกรรมอีกอย่างหนึ่งกายนี้ก็มาจากกรรมอีกอย่างหนึ่งกายในส่วนเส้นผมก็มาอีกหนึ่งกรรมขนนี่ก็มาจากอีกกรรมหนึ่ง ผิวหนังก็มาจากอีกกรรมหนึ่งนะ เบ้าตาก็มาจากอีกกรรมหนึ่งจมูกก็มาจากอีกกรรมหนึ่งฟันก็มาจากอีกกรรมหนึ่งนะเนื้อก็มาจากอีกกรรมหนึ่งโอ้มาหลายกรรมมากเลยถ้ากรรมในส่วนนั้นบกพร่องปั๊บเนี่ยมีปัญหาแล้ว มันเวลาทำกรรมเนี่ยก็ศึกษาให้ดีๆหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยทำกรรมที่บกพร่องเอาไว้และชาติหน้ามานั่งโอดครวญโอ้ยถัดรู้ทำไมมันอาภัพจริงเนาะเกิดมาชาตินี้ไม่งามกับเขาเลยเงี้ยเดี๋ยวเสียใจในภายหลังไม่ได้เนี่ย ต้องฝึกทำกุศลเอาไว้ดีๆ ถ้าหากว่าผู้ที่มีลักษณะด้วยบุญเป็นร้อยๆอย่างนี้พราหมณ์ทั้งหลายเห็นลักษณะปุ๊บทำนายว่า พระราชกุมารนี้จะมีบริวารย่ำยี คือมีบริวารมีศัตรู ก็คือไม่มีใครย่ำยีท่านได้อะ เพราะจักรทั้งหลายมีกงโดยรอบอย่างนั้น มีฝ่ามือฝ่าเท้าเป็นลายจักรอะ ถ้าพระราชกุมารนั้นไม่ทรงออกผนวด ยังจักให้เป็นไปและปกครองแผ่นดิน กษัตริย์ที่มียศมากติดตามแวดล้อมพระองค์ไปที่ไหนคนติดตามเป็นพรวนนะ ก็คือพระพุทธเจ้านะเวลาพระองค์เสด็จไปไหนนะส่วนใหญ่ภิกษุ500จะติดตามเป็นปกติ ถ้าช่วงหลังๆเนี่ยช่วงใกล้จะนิพพานเนี่ยเป็นหลายๆพันก็บอกว่าวันที่พระองค์นิพพานนี่มีภิกษุไปร่วมงานอยู่ประมาณ 700,000 เฉพาะพระภิกษุนะติดตามก็ทั้งภิกษุในสมัยนั้นที่บวชเนี่ยพอข่าวว่าพระองค์จะนิพพานเนี่ยเริ่มติดตามแล้ว พอข่าวว่าอีกไม่กี่เดือนพระองค์จะนิพพานก็เริ่มติดตามติดตามติดตามแต่ถ้าเป็นปกติบางช่วงก็ติดตามสักหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยก็ติดตามมาก แต่ไม่ต้องห่วงถามว่าโอ้โหแล้วจะพอฉันเหรอ ก็บอกว่า ถ้าพูดแบบสมัยนี้สำนวนสมัยนี้ก็คือ10 ล้อเรียงจอดอาหารมาบรรทุกเรียงรอบเลยสมัยก่อนก็บอกเกวียนต่อเกวียนเนี่ยทูบเกวียนต่อเกวียนต่อเกวียนต่อเกวียนเป็นยดๆอ่ะ มารอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงคิวเราถวายบ้าง รอเมื่อไหร่จะถึงคิวถวายคิวบ้างน้ำผึ้งเนี่ยนะก็บอกว่ามันมีโรงเก็บน้ำผึ้งเลยนะ มากจัดอ่ะมีโรงครัวมีอะไรก็บอกพระองค์ตรัสว่าไม่มีภิกษุสงฆ์หมู่ใดที่จะมีลาภเท่ายุคนั้น ก็คิดดูว่าลาภในพุทธศาสนาไม่ใช่ของน้อยๆนะก็ดูเฉพาะ พุทธศาสนาเนี่ยกี่พันปีมาแล้วเฉพาะโบสถ์ในเมืองไทยเฉยๆเนี่ยเฉพาะโบสถ์เนี่ยกี่พันล้านแล้วโบสถ์บางหลังเนี่ยก็เป็นพันล้านแล้วใช่ไหม โบสถ์ที่วัดโสธรตอนนี้ก็สร้างเป็นพันล้านแล้วโบสถ์หลังเดียวอ่ะ แล้วโบสถ์ทั่วประเทศโบสถ์หลังละล้านสองล้าน แผ่นดินเชียงใหม่เนี่ยนะพระเจดีย์หลวงนี่ก็โหหลายล้านเนี่ยนะแต่ละเจดีย์แต่ละเจดีย์นั้นสมบัติของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วมีมากมายมหาศาล หากพระองค์ทรงบวชยินดีในเนกขัมมะจะมีพระปรีชาเห็นแจ้ง พวกเทวดา มนุษย์อสูรท้าวสักกะ คือพระอินทร์นะยักษ์คนธรรพ์นาคนกและสัตว์สี่เท้าที่มียศมากจะแวดล้อมพระองค์ ผู้ไม่มีใครยิ่งกว่าอันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว แม่ทำบุญประเภทบริวารไว้เนี่ยนะเวลามาศึกษาธรรมะก็ชวนคนมาศึกษาบ้างกันนะก็มีบริวาร จุติปฏิสนธินี่ไม่ใช่ของช้านะ จุติกับปฏิสนธินะกับพริบตายังช้าไป กับพริบตาปั๊บ สมมติว่าจากจุติจิตไปปฏิสนธิจิตเนี่ยเร็วมากเลยนะก็คิดดูระเบิดตุ้มตายปุ๊บทันทีเลยอ่ะไม่ได้สั่งเสียญาติเลยอ่ะ เร็วขนาดนั้นน่ะ แต่ทีนี้ว่าจะไปเกิดในภพไหนอ่ะคะนี่ตามสมควรแก่กรรมนั้นๆตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเนี่ยมีเบื้องต้นอันบุคคลตามรู้ไม่ได้แล้วคือมันยาวไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าน้ำตาของเราเนี่ยน้ำตาเนี่ยใครร้องไห้เก็บทีเป็นขวดมั่ง น้ำตาร้องทีซับได้ทีละหน่อยทีละหน่อยอ่ะเก็บแล้วมากกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทรอีกสังสารวัฏเพราะฉะนั้นกรรมไม่ต้องห่วงว่ามันมากน้อยขนาดไหน ก็คิดดูว่าเห็นปั๊บโกรธทันทีเลยถ้าเราไม่ชอบอ่ะมันสะสมมานานขนาดไหนใช่ไหม เห็นปั๊บไม่ชอบใจทันทีเลยอ่ะคิดดูเห็นปั๊บชอบทันทีเลยมันเป็นลักษณะเนี่ยความสั่งสมมานี่มันมากมายแล้วเฉพาะวันนี้นะโยมทำกรรมไม่ใช่น้อยเลยนะ สมมตินะทางตาปั๊บเห็นปุ๊บนะ จิตเห็นจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะพวกนี้เป็นชาติวิบากและกิริยาชาวนะ7ดวงพรึบทันทีทำกรรมใหม่ละ ใน7ดวงนั้นยังไม่พอมันต่อด้วยมโนทวารวิถีมโนทวารวิถีเป็นชาวนะชาวนะชาวนะ ถ้าใครหัวดีๆหน่อยหรือว่าเป็นคนคิดมากนี่ชาวนะเล่นปื๊ด พวกคิดมากนี่เห็นปุ๊บคิดเป็นกรรมทั้งหมดเลยนั่นนะ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลทีนี้ว่าในขณะหนึ่งเนี่ยเราผลิตกรรมขนาดไหน นั้นโรงงานสร้างกรรมตั้งแต่เช้าจนเย็นนะ มากกว่าวิบากมากมายมหาศาลบางครั้งเนี่ยสมมติว่าเรานั่งใจลอยคิดบางเรื่องอยู่นะ คิดเป็นสิบสิบนาทีเลยโดยที่ไม่มีวิญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นนะ ชาวนะเกือบล้วนๆเลยอะ แล้วกรรมนั้นไปเก็บไว้ที่ไหน แล้วไม่ใช่วันเดียวใช่ไหม มันกี่วันมาแล้วอ่ะเฉพาะชาตินี้ก็ไม่รู้เอากรรมไปเก็บไว้ที่ไหนหมดถ้ามันจะให้ผลนะ ถ้ามันให้ผลเนี่ยไม่รู้ไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วในอดีตชาติอดีตอดีตอดีตไปอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นกรรมบางอย่างเป็นทิฏฐธรรมกรรมบางอย่างเป็น อุปชาเวทนียกรรมกรรมบางอย่างเป็นอปราปริยเวทนียกรรมทีนี้ไอ้ทิฏฐธรรมนะถ้าชาตินี้มันไม่มีโอกาสให้ผลปุ๊บเป็นอโหสิดีไป แหมถ้าบุญนะไม่อยากให้อโหสิเลยนะตามมาให้หน่อยเถอะถ้าบาปนะโอ้ยสาธุอโหสิแล้วได้ก็ดี ถ้าหากว่า อุปชาเวทนียกรรมใช่ไหมอุปชาก็คือให้ผลในชาติหน้า ถ้าเขาไม่มีโอกาสให้ผลในชาติหน้าสมมุติว่าชาติที่แล้วนะเราทำกรรมไว้ไอชวนะดวงที่7นะทั้งชีวิตเลยนะดวงที่7ทุกๆวิถีเลย ถ้ามีโอกาสก็จะให้ผลแก่เราชาตินี้เท่านั้นถ้าไม่มีโอกาสปุ๊บเป็นอโหสิ2 ถึง 6ไม่เป็นอโหสิ เว้นไว้แต่ว่านิพพาน ถ้านิพพานนี่จึงจะเป็นอโหสิถ้าไม่นิพพานนะจะไม่มีอโหสิเลยตลอดแสนโกฏิกัปมันยังตามมาให้ผลเนี่ย เป็นแสนโกฏิกัปเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยกรรมไหนที่ไม่เคยทำไว้บ้าง หายากเว้นมรรคจิตผลจิต ที่เหลือทำมาเกือบหมดนะ ทำมาเกือบหมดเนี่ยนะไอ้ที่ดีสุดๆเนี่ยเราไม่เคยทำใช่ไหมกรรมประเภทมรรคผลเนี่ยยังไม่เคยทำ แต่ถ้ากรรมต่ำลงมากว่านั้นประเภทโลกิยจิตนะทั้งกุศลอกุศลนี่มันสั่งสมไม่หมดอ่ะ ทีนี้วิบากเหล่านั้นจะให้ผลหรือไม่ อยู่ที่ประโยคะของเรา อยู่ที่ประโยคะ ส่วนหนึ่งนะจะให้กุศลให้ผลขณะนี้เลยก็ได้ใช่ไหม จะให้ผลขณะนี้เลยได้ไหม ทำได้ไหมมาจะทำให้ดูอ่ะ อันนี้ฉันน้ำแล้วหวานแล้วด้วย ชิวหาวิญญาณเกิดแล้วนะผลของ กุศล ถ้าจะให้อกุศลให้ผลเลยทำได้ไหม เนี่ยเคาะป๊อกมันก็เจ็บแค่นั้นเอง ใช่ไหมแล้วแต่ประโยคะนะส่วนหนึ่งอ่ะเพราะเหตุมันบริบูรณ์แล้วไม่ต้องห่วงอ่ะมันคล้ายๆกับ คนที่ สะสมสมมุติว่าจะไปซื้อของจ่ายของในตลาดอย่างเงี้ยใช่ไหม คือจะจ่ายอะไรก็ได้เพราะมันมีทุนพอที่จะจ่ายได้ แล้วก็ซื้อของได้กรรมในอดีตของเราก็เหมือนกันอ่ะขนไว้เต็มกรุดไม่รู้เท่าไหร่ จิตหนึ่งดวงนะถ้ามันใหญ่เท่าเม็ดทรายนะไม่มีที่เก็บหรอกกรรมของเราในอดีตอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดให้อะไรให้ผลก็ได้ แล้วแต่ประโยคะส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งกรรมส่วนหนึ่งแล้วแต่ประโยคะแต่ถ้ากรรมนั้นมันมีกำลังจริงๆนะ ถ้ากุศลมันมีผลแรงมากมันจะทำให้ประโยคะสมบัติ มันจะมาหนุนประโยคะสมบัติ คือให้คิดถูกช่องอ่ะ ให้มันเอ๊ะทำไมเรามันคิดอะไรก็ลื่นไปหมดเลยนะถูกเป๊ะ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 ไปหมดก็บอกถ้ากรรมมันมีกำลังจริงๆอ่ะ มันจะสนับสนุนให้ชวนะเนี่ยเป็นประโยคะสมบัติให้กุศลให้ผล แต่ถ้าอกุศลมันมีกำลังจริงๆนะมันปิดหมดเกลี้ยงเลย เขาบอกว่าแรงเนี่ยมองไกลเป็นร้อยๆโยชน์ได้อะ ยังบินไปถูกบ่วงได้ยังไงก็ไม่รู้ บินไปตกถูกบ่วงรัดพอดีเลยอ่ะ ถามว่าทำไมมันแม่นขนาดนั้น ก็บอกถ้าอกุศลมันจะให้ผลมันทำให้ประโยคะวิบัติ ปุ๊บมันจะปิดหมดเลย ก็เหมือนกับคนธรรมดาเอ๊ะก็นั่งอยู่ดีๆออกไปเดินให้รถชนตายแล้วก็นั่งอยู่กับที่ดีๆแล้วใช่ไหมก็ออกไปให้รถชนตายเฉยๆอย่างนั้นน่ะทำไมประโยคะเขาวิบัติขนาดนั้น ฉะนั้นถ้าอกุศลมันมีกำลังจริงๆเนี่ยมันจะผลักดัน ผลักดันชวนะจิตคือ เราต้องไม่ลืมใช่ไหมว่า อกุศลในอดีตเป็นปัจจัยแก่วิบากในปัจจุบันไม่ใช่นานักขณิกกรรมะอย่างเดียวใช่ไหม มีปัจจัยอีกตัวหนึ่งคือปกตูปนิสยปัจจัย เป็นปัจจัยให้ คิดวิบัติเช่นพระสมัยก่อนเนี่ยอดีตชาติท่านเป็นนายพราน ท่านเจริญกรรมฐานประเภทกายคตาสติอาการ32มากพอสมควรระดับหนึ่ง เสร็จแล้ว พอท่านเจริญอาการ32มากๆเข้านะความคิดท่านวิบัติขึ้นเลยอยากจะฆ่าตัวตาย เสร็จแล้วท่านก็แสวงหาศาสตราเลยนะหาจ้าง นี่แกช่วยฆ่าฉันที ถ้าแกฆ่าฉันนะบาทจีวรฉันจะยกให้แกหมดเลย สมัยก่อนเขาทำอย่างนั้นเลยนะพระหลายองค์เนี่ยจ้างให้ คนคนหนึ่งเนี่ยฆ่าทิ้งในตติยปาราชิกว่าด้วยการฆ่ามนุษย์อ่ะ เพราะในสิกขาบทนั้นก็กล่าวถึงว่าพระที่เจริญกรรมฐานถามว่าพระพุทธเจ้ารู้ไหมรู้พระองค์เนี่ยห้ามไม่ได้ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยอดีตกรรมมันมีกำลังมากทำให้ประโยคะ ความคิดนั้นเกิดคิดอยากฆ่าตัวตาย แม้ท่านพระชนะรูปหนึ่งนะพระชนะมีสองรูป พระชนะรูปหนึ่งเป็น ผู้ติดตามวันออกบวชกับพระผู้มีพระภาคพระชนะอีกรูปหนึ่งเป็นพระที่ป่วยไม่สบาย พระชนะนั้นก็เอามีดโกนมาปาดคอเลยนะ พอปาดคอปั๊บ นิมิตมันปรากฏทีแรกท่านนึกว่าท่าน บรรลุแล้วเข้าใจผิดนะนึกว่าบรรลุแล้ว ก็เลยคิดจะฆ่าตัวตาย พอมีดโกนเนี่ยปาดคอปุ๊บนิมิตมันปรากฏ พอคตินิมิตปรากฏปั๊บท่านสังเวชใจท่านยังไม่ได้บรรลุอะไรนี่ท่านก็เจริญวิปัสสนาตรงนั้นแล้วก็เป็นพระอรหันต์ปัจเจเวคขณญาณเกิดขึ้นจุติพอดีพอดี โอ้เสี่ยงที่สุดเลยนะหวุดหวิดที่สุดเลยอ่ะ นั่นแหละแต่ก็มีไม่กี่องค์นะที่ฆ่าตัวตายมีพระโคธิกะอีกองค์หนึ่งมีพระชนะอีกองค์หนึ่งมีน้อยองค์มากที่ฆ่าตัวตายและประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ยิ่งสมัยนี้โดดตึกตายนี่ก็ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่ตายเนี่ยสำเร็จสมความปรารถนาเนี่ยได้ตายสมอยากแน่แต่ว่าตายแล้วจะเป็นอะไรเนี่ยสุดแท้แต่ เจตนามีผลนะ ถามว่ากรรมหรือเจตนาเหล่านี้อยู่ที่ไหน ต้องคิดนะว่าความรู้สึกนึกคิดในขณะนี้แหละเจตนาที่เป็นไปกับการเห็นการได้ยินทั่วๆไปเนี่ยนะเป็นตัวกรรมเป็นตัวกรรม ถ้าเราไม่เห็นเรื่องของเจตนาเหล่านี้เป็นเหตุจริงๆนะว่าเหตุอันนี้เนี่ยมันก่อภพใหม่ไปเรื่อยนะเราจะไม่คิดเรียนรู้อริยสัจเพื่อความพ้นทุกข์เลย แต่ถ้ายิ่งเห็นโทษของ กรรมวัฏนี้มากเข้าวิปากวัฏมากมายอาศัยวิปากวัฏก็ทำให้เกิดกิเลสวัฏขึ้น จึงพิจารณาเรื่องนี้มากขึ้น การพิจารณาอย่างนี้เป็นการปฏิบัติธรรมไหม ปฏิบัติธรรมก็คือการเจริญปริญญาสามที่เป็นในชั้นของวิปัสสนาก็คือพิจารณาปริญญาสามพิจารณาเรื่องกรรมมากๆเป็นปริญญาข้อไหน เป็นข้อไหน เป็นประเภทญาตปริญญา การเรียนรู้สภาพธรรมนั้นๆพร้อมทั้งปัจจัย กรรมปัจจัยไงก็คือประเภทของ ญาตปริญญาอันญาตะไม่ใช่แค่เหมือนกับเคยแตะเบรกรถไหมแตะแป๊บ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 มันไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้กำหนดคำว่ากำหนดแบบบาลีเนี่ยมัน ไม่ใช่แค่แบบเหยียบไปเฉยๆหรือไปแช่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่ แต่ท่านบอกว่าเป็นการวิจัยเลยวิจัยสิ่งนั้นๆพร้อมทั้งปัจจัย เช่นวิจัยจิตเห็นอันนี้พร้อมทั้งปัจจัยเช่นจิตเห็นของเราเนี่ยปัจจัยอะไรบ้าง จิตเห็นเนี่ยเป็นสภาพนามธรรมที่ นะคือสภาพที่รู้อารมณ์จิตเห็นอันนี้เนี่ยปัจจัยของเขาคือ ตาถ้าไม่มีตาสักอย่างจิตเห็นไม่เกิดเพราะฉะนั้นนะ ให้คนตาบอดเนี่ยมาเห็นไม่ได้ทำไม่ได้ แล้วก็ต้องมีสีด้วย สีนั้นจะต้องรู้ว่าสีไหนถ้าสมมติของอาตมามองเห็นโยมผู้การปั๊บถ้าไฟดับเนี่ยหมดสิทธิ์เลย อันแสงสว่างก็ถือว่ามีความสำคัญกับจิตเห็นมาก แต่ถ้ากรรมในอดีตไม่มีนะ เห็นก็ไม่มี นี่ส่วนหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะชวนะก่อนๆนั้นน่ะที่เป็นปัจจัยให้เห็นเนี่ยสมมติถ้าอยู่อย่างนี้นะ เห็นโยมผู้การเห็นถ้าไม่มีประโยคะไม่เห็นถ้าไม่เหลียวไม่เห็นแน่นอนนั้นประโยคะจึงเป็นปัจจัยแก่การเห็น แม้แต่จิตเห็นอย่างเดียวเนี่ยปุ๊บมันต้องวิจัยตั้งหลายๆเรื่อง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกรรมปัจจัยถ้าเรารู้เรื่องกรรมปัจจัยเราจะมองเรื่องชีวิตได้มากขึ้น ทีนี้แม้แต่ตาตัวตานี่ที่เป็นที่อาศัยเกิดของจิตเห็นนะก็ยังมีกรรมเป็นปัจจัยอีก กรรมไหนที่เป็นปัจจัยแก่ตัวตานั้นน่ะ กรรมที่เป็นปัจจัยแก่ตัวตากรรมในชาตินี้มาเป็นอุปถัมภกกรรมแก่ตาในชาตินี้ได้ไหม ได้ทิฏฐธรรมที่ให้ผลมาเป็นอุปถัมภ์จักขุนี้ก็ได้ กรรมในอดีตมาเป็นอุปปีฬกกรรมแก่ตาได้ไหม มาเบียดได้ไหม ทำให้ตาเราหมดคุณภาพลงทีนี้ในเรื่องของกรรมนั้นน่ะชนกกรรมนี่เป็นตัวแต่งตาสร้างตาให้เกิดขึ้น แต่อุปปีฬกกรรมจะมาคอยเบียดเบียนแต่ บางทีก็มีอุปถัมภกกรรม มาสนับสนุนแต่ทิ้งอาหารได้ไหม ไม่ได้อาหารก็เป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงมาคอยดูแล ส่วนหนึ่งถ้าเรามีประโยคะสามารถที่จะหาอาหารที่เหมาะสมกับเรื่องตาปั๊บกรรมอื่นๆจะให้ผลทันทีเลย แต่เราก็คิดดูเอ๊ะทำไมทุกคนได้อาหารเหมือนกันแต่ทำไมสายตาไม่ได้ดีเท่ากัน เพราะอาหารนี้ก็ส่วนหนึ่งของปัจจัยที่ทำให้ตามีอยู่ทีนี้ไม่ใช่ตาอย่างเดียวใช่ไหมที่เป็นผลของกรรม วัตถุอื่นๆอีกก็เป็นเรื่องของกรรม เรื่องของปัจจัยนั้นเป็นเรื่องของการวินิจฉัยอย่างมาก วินิจฉัยอย่างละเอียดถ้าวินิจฉัยอย่างละเอียดไม่ได้ วิปัสสนาชั้นสูงๆเนี่ย แทบไม่ใช่ฐานะเลยเป็นของที่ยากมาก